สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5IT ครับ
ครับ สวัสดีครับ เป็นไรเฮอของใหม่
โอ้ จะว่าเหอะของใหม่ก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าต้องบอกว่า <laughs> มันใหญ่ยังเลย <laughs> ดูดิ โอ้ยไม่เหมือนปืนคู่เลย
เอ้ยแต่จริงๆมันดูโปรนะดูโปรอ่ะสมมุติว่าแบบถ่ายตัวเองอะไรเงี้ยอ่ะแล้วดูหันมาอย่างงี้เห็นไหม
ดูโปร โอ
แล้วก็ดูโปรนะเออ
้ แต่ดูเล็งกล้องไม่ตรงเลย <laughs> ไม่อยู่ตรงกลางเลยจริงๆ
เออมันก็ต้องอย่างนี้เด้เออ
นะ มีของเล่นอะไรมาเพิ่มเติมไหมเฮียคือดูตรงๆนะแบบ มันก็ดีนะแต่ว่าดูไม่ตรงกลางเราต้องเอียงคออย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช่ไหมมันมีอะไรที่เป็นตัวช่วยมันอยู่ตรงกลางได้บ้างไหม
จริงๆก็มีอยู่
เฮ้ยแต่ว่าเขาบอกว่าเคสที่แบบให้มันอยู่ตรงกลางเนี่ยราคาสูงมากนะเฮียเคยไปถามช็อปโซนี่เนี่ยเขาบอกเกือบ
เออ อ่ะ
5,000 เลยนะ
ฮะ
เกือบ 5,000 เลย
จริงเหรอ
โอ้
โอ้ตายตายตาย
แต่ว่าเราเอาแค่นี้ก็ละ ถ้ามัน
ถ้าเกิดกูหาในราคาที่ถูกกว่านี้ได้มึงไปบอก ไปบอก ตีภรรยาบอกว่า5,000เนี่ยแล้วที่เหลือส่วนต่างเราเอามาแบ่งกันเอาไหม
ช็อป ไอ้น่าสนใจเนี่ย <laughs> มีเหรอมีตัวช่วยเหรอ
ก็มีอยู่
เมื่อปรึกษาเฮียเราก็คงมีของดีมาอ่ะ อยากเห็นละตัวช่วยต้องบอกว่ามันไม่ถนัดตรงที่ว่ามันไม่ตำแหน่งไม่ตรงกลางไง
เอออ่ะ
อ่ะ
ตัวช่วยใช่ไหมมันเป็นของยี่ห้อ UURig
ยูริกนะครับเป็นกรดยูริกแน่นอนเลยครับปวดท้อง
ใช่
อะไรเนี่ย
ไอ้บ้า
อ่ะ
อ่ะนี่
เฮ้ยหน้าตาดูดีนะเนี่ย
ใช่เห็นไหม เขาบอกว่ามันเป็น Vlog Case Vlog Case
อ๋อ C ขีด
Vlog Case เนี่ย for RX0 Mark II เห็นป่ะ เอ อ
RX0 Mark II นะ แกะให้ดูหน่อยดิหน้าตาเป็นยังไงมันจะช่วยตัวนี้แทนตัวนี้ได้ปะ
อันนี้นะอันเนี้ย ถ้าเกิดของโซนี่เองอ่ะ
เท่าไหร่
ของไอ้แถบนี้ของโซนี่เองอ่ะก็ตั้งหลายตังค์นะ
เป็นเกือบพันเลยป่ะ
โอ้ยไม่ใช่เกือบ
พันกว่าบาท
อัพอีก
แสดงว่าอันนี้ก็ต้องหลายพันเหมือนกันดิ
ก็
ลีลาเนี่ยเรื่องลีลายี่กูถนัดนักอ่ะระหว่างนี้อ่ะเป็นยังไงอ่ะไหนเหลามาดิ
อ่ะ อันเนี้ย อันนี้นะ
แกะมาดู
850 บาท
เดี๋ยว อันเนี้ยเฉพาะก้านเนี้ยเป็นพัน
ใช่
อันเนี้ยไม่ถึง
อันนี้พันกว่าพันกว่าการเนี้ยถ้าเกิดเป็นของโซนี่นะพันกว่า
แล้วอันเนี้ย
850
โอ้ กองแก๊งป่ะกองแก๊งป่ะ850
โอเค
กองแก๊งเปล่า
อ่ะเดี๋ยวดูกองแก๊งไหม
เฮ้ย เป็นเหล็กเลยเหรอ
กองแก๊งไหม
โอ้โหไม่กองแก๊งแล้วล่ะ
ให้คุณผู้ชมดู
เฮ้ยเป็นเหล็กเลยครับเป็นโลหะเลย
ใช่มันเป็นโลหะ แล้วแบบ
ดีไซน์ออกมาเป็นยังไงเนี่ย
นี่เห็นนะ ปึ๊บ
โอ้โห
โอ้โห แข็งแรงมากแข็งแรงมากแล้วดูนี่เห็นไหมฮะ
อืม อืมกรอบใช้ได้
ใช่ส่วนตรงนี้มีฮอตชู
อืม
เอาไว้ใส่นี่ส่วนตรงนี้มันมีรูน็อตเนี่ยสำหรับที่จะต่ออุปกรณ์เพิ่มถ้าเกิดว่าเรามีปลั๊กอินอุปกรณ์เพิ่มที่ต่อได้
อืม
ส่วนด้านหลังที่เขาเปิดตรงนี้เปิดเอาไว้สำหรับจอที่ต้องกระดก
อ๋อ อืม
อันนี้คือเป็นส่วนของที่จะต้องใช้เปิดแบตเตอรี่
โอ้โห เฮ้ยออกแบบมา โดยตรงเลย
ใช่
ไหน
อ่ะ
มาประกอบกันดีกว่าหน้าตาอันนี้ดูกว่าเราจะประกอบนะครับนี่ดูด้านหลังนี่ <laughs> สายระยงระยางเลย
อ่ะ
ให้ผู้ชำนาญการ
ถอดก่อนทั้งสองอันถอดมาเฉพาะอันนี้ก่อน
อ่า
นี่นะครับ
อืม
เราเอาเฉพาะตัวนี้ก่อน
อ่า
ปิดอะไรให้เรียบร้อย
อ่า
ปิดอันนี้อะไรให้เรียบร้อยก่อน จากนั้น นะครับ
อ่ะ
มาที่อันนี้ เห็นไอ้ตรงที่เปิดตรงนี้ป่ะใส่ไว้ก่อนใส่ปุ๊บ
อืม
ด้านล่างจะมีรูน็อตเห็นไหมครับ
อืมมีน็อต
คุณเอาเหรียญบาทหมุน
ขันด้วยเหรอ
ใช่ต้องขัน
มีขันเป็นช่วงเช้าไหมฮะ
ใช่ถ้าเกิดช่วงเช้าไม่ขันแสดงว่าไม่ทำงานนะ
ไม่ทำงานละ
นี่เห็นไหมฮะพอจนแน่นแล้วปุ๊บแล้วสังเกตรูที่อยู่ตรงนี้ของเขา
มันคืออะไรครับ
สามารถเอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์อันนี้
อ่ะเดี๋ยวลองดู
ใช่แล้วแต่ขนาดรูน็อตซึ่งถ้าเกิดเจอรูน็อตใหญ่อย่างเงี้ยเราก็ใส่ตรงนี้ได้
อืม
แล้วก่อนนะครับปึ๊บอ่ะ ขอกล้องหนึ่งครับ เราก็
หมุนเข้าไป
นี่ครับ นะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จให้คุณผู้ชมดูก่อน
นี่หน้าตาดูดีนะ
นี่ครับเห็นไหมฮะ
เรียบร้อยแล้ว
ปึ๊บนี่ตรงนี้คือเขาก็จะกัน
กันโอ้
แบบกันกระแทกกันเลยได้ไม่นี่คือผมสามารถที่จะอันนี้ได้เลยนะเห็นไหมฮะ
โอ้มั่นใจกว่าเดิมอีกนะแข็งแรงดูนะ
เนี่ย
อืม
ยกเว้นนะครับอันเนี้ย ยกเว้นอย่าเอาข้างหลังลง
เออ
เพราะว่ามันเป็นหน้าจอโดยตรงตรงนี้
อืม
อย่าเอาข้างหลังลงเท่านั้นแหละ
ก็คือแสดงว่าเวลาเราวางบนโต๊ะได้เกิดเราพัก
ใช่ใช่
เราหรือวางขาตั้งก็ได้
ใช่
มาใส่ฮอตชูให้ผมหน่อย นี่ไม่ใช่ละ
<laughs> ด้านนี้
เอา
มัน ก็มีผิดพลาดกันได้บ้าง
อืม
ดูโปรขึ้นมาไหม
คืออันดับแรกคือโฟกัส ตัว เวลาเราถือมันง่ายกว่าเดิมไงเพราะไม่ต้องเพราะเมื่อกี้โฟกัสเมื่อกี้มันหนักไปด้านซ้าย่ใช่ไหมฮะ
ใช แค่ด้านหลังมันอาจจะดูระยงระยางหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีสายสองสาย นี่ครับ
อืม เล็กลงกว่าเดิม และถนัดกว่าเดิมด้วย
ใช่หนักกว่าเดิมหน่อยนึง เห็นไหมครับ นี่ ดูดีขึ้นป่ะ
ดูดีขึ้นดูดีขึ้น เพราะว่าเมื่อกี้จากเมื่อกี้มันก็คือโฟกัสมันกลายเป็นว่าหนักกว่าด้านซ้ายด้านขวาเวลาถือมันก็ต้องเราต้องเอียงคอหรือตำแหน่งเราต้องกะให้ถูก
ใช่ ใช่
แต่ตอนนี้เราตำแหน่งกล้องเนี่ยส่วนมากเราต้องการกะให้ตรงอยู่ตรงกลาง
นี่เห็นไหมฮะ ดูดีไหม
ดูดีดูดี ราคาเท่าไหร่นะฮะ
850
อันนี้
ก็ ตอนนั้นซื้อมาหลังจากที่ซื้อกล้องตัวเนี้ย ไปซื้อข้างนอกก็ราคาเกือบเกือบพันอ่ะ
ก็เรียกว่าถ้าเจออันนี้ก่อนก็โอเค
ใช่
แต่ว่าตัวนี้ก็อาจจะมาต่อยอดกับตรงนี้ก็ได้อะเพราะมันมีรูน็อตตรงนี้นี่มันใส่ประกบอะไรก็ได้แล้ว
เพื่อ เฮ้ยแต่มันก็ต่อได้นะ แต่ต่อเพื่อ
เอาเปลี่ยนไมค์ไงเผื่อไมค์เป็นไมค์หัวกล้อง <laughs> ปืนเลย อ่ะ นะ
ตลกละ คือถ้าเกิดอาจจะอย่างนี้ก็ได้เรา ปุ๊บแต่จริงๆก็ต่อทำไม
ก็แบบว่าตัวรูน็อตตรงนี้มันสามารถใช้เพิ่มเติมอุปกรณ์ได้ไงถ้าสมมุติว่าเรากำลังจะต่อ
เพราะจะต่อข้างหลังก็ต่อไม่ได้แล้วไม่มีพื้นที่แต่จริงๆคือถ้าต่อคือโดยส่วนมากเอาไว้ต่อไฟตอนนี้ก็มันก็บิดเลยไม่ได้เพราะฉะนั้น เก็บซะ อันนี้แหละ
นะครับก็นี่ก็คือเป็นตัวเคสในส่วนของราคาประหยัดนี่ว่าถือว่าประหยัดนะแล้วก็วัสดุแข็งแรงนะครับผ่านไหมครับเฮียสั่งออนไลน์มา
ใช่ โอ้โหผ่านสิก็ดูสิตะกี้แกล้งทำตกเสียงดังตกใจนะ
ใครที่กำลังสนใจหาเคสสำหรับเจ้าตัวนี้อยู่นะครับก็ถือว่าตัวนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่สามารถนำไปใช้งานในการทำถ่าย
ใช่
YouTube ถ่ายอะไรก็ได้นะครับ
ใช่
เอาละฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็สามารถส่งต่อไปให้เพื่อนๆที่กำลังใช้กล้องรุ่นนี้อยู่นะครับใครที่กำลังต้องการหาอุปกรณ์ accessory นะครับ
ใช่
และวิธีการใช้งานนะครับ
ดูฮะดูดีป่ะ
ดูโปรขึ้นเลยนะ
อืม
เอาละฮะ ก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ
ครับ
Catch5IT ครับ
ครับสวัสดีครับ